Mango Mojito
ช่วยฉันด้ว
หา
ย
ฮะ
ช่วยฉันด้วย ว้าว
<laughs> ฉันบอกแกแล้วแกไม่มีวันหนีรอดไปได้
ช่วยฉันด้วย
ไม่มีวันหนีได้ไม่มีวันหนีได้
ช่วยฉันด้วยอย่ามายุ่งกับฉันนะ
<laughs> มานี่สิฉันจะช่วยแกเอง
ฮะว้าว
ฮะ
ต้องไปแอบ
เฮ้ยโอ้ยอ๋อ
เอ้ยเอ้ย
อืม
กาก้าทำดีมาก
ชีชีไม่เป็นไรนะแล้วพวกเธอสองคนโดนจับได้ยังไง
เฮ้ย ฉันไม่เป็นไร จะทำยังไงกับมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ดี
ไง
รหัสผ่านคืออะไร
หนึ่งศูนย์สองสี่สองศูนย์สี่แปด
หนึ่งศูนย์สองสี่ สองศูนย์
โอ้ โอ้
สี่
อ่ะอุ้ย
รหัสผ่านไม่ถูกต้อง
ฮะโอ้ยอ่ะ
ถ้าใส่รหัสผิดของก็จะระเบิด
อ่ะโอ้ย
อ๋อ
เจ้าหมาป่าสามซ่าจะทำไอ้
อ๋อ อ๋อเฮ้ยใช่
ฮะ ใช่
เฮยโย
นี่เป้ยเปยระบบสื่อสารของฉันพังฉันติดต่อดรซูไม่ได้ช่วยซ่อมให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ
ชิ้นส่วนต่างๆล้าสมัยแล้วดูเหมือนว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ฮะ
เฮ้ย
เออ
ฉันว่าเราไปตลาดโคอาล่ากันเถอะที่นั่นน่ะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมโทรโพลิสเลยนะน่าจะมีของที่เราต้องการ
ว้าวตลาดโคอาล่าฟังดูเหมือนเป็นตลาดที่น่าไปเดินซื้อของจริงๆ
งั้นเรารีบไปกันเถอะ
เออ
Mango Mojito.